อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูมาสเต๊าะ ตาปูนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานของวันนี้กันนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะแบบฝึกทักษะที่ สี่จุดหก ค่ะ การคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่งโดยใช้วิธีลัดค่ะ หก จุดสี่หนึ่ง คูณ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ วิธีทำนะคะนักเรียน นักเรียนเอาจุดทศนิยมออกก่อนนะคะ ก็เป็นการคูณตัวเลขธรรมดาเลยค่ะ จะได้เท่ากับ หกร้อยสี่สิบเอ็ด คูณด้วย เจ็ดสิบสี่ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สังเกตให้ดีนะคะ ไม่มีจุดทศนิยมแล้วนะคะ ในการคูณ ทีนี้นักเรียนก็คูณกันธรรมดานะคะ จะได้เท่ากับ สี่คูณหนึ่ง ได้ สี่ ค่ะ ต่อไป สี่คูณสี่ สิบหก ค่ะนักเรียน ใส่ หก ทดหนึ่งบนหกค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ค่ะ บวกกับทดหนึ่งก็เป็น ยี่สิบห้า นะคะ ใส่เลยนะคะ ต่อไปเอา เจ็ด คูณค่ะ เจ็ด อยู่ในหลักสิบนะคะ ก่อนที่เราจะคูณนะคะ ให้เราเติมศูนย์ก่อนทุกครั้งเลยนะคะ จะได้นะคะ เจ็ดคูณหนึ่งนะคะ ได้ เจ็ด นะคะ ตั้งให้ดีนะคะ ต่อไป เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ค่ะ ใส่ แปด ทด สอง เจ็ด หก สี่สิบสอง ค่ะ บวกกับที่ทด สอง ก็เป็น สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วนักเรียนก็นำทั้งสองตัวนี้นะคะ สองบรรทัดนี้มาบวกกันค่ะ จะได้เท่ากับ สี่บวกศูนย์ ได้ สี่ หก บวกเจ็ด ได้ สิบสาม ค่ะ ใส่ สาม ทด หนึ่ง ห้า บวกแปด ได้ สิบสาม บวกกับที่ทด หนึ่ง ก็เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ค่ะ สี่บวกสอง ได้ หก บวกกับที่ทด หนึ่ง ก็เป็น เจ็ด ค่ะ ต่อไป สี่ ตัวนี้นะคะ ชักลงมาค่ะ ทีนี้เราก็เอาโจทย์ลงมาเลยนะคะ ดังนั้น หกจุดสี่หนึ่ง คูณ เจ็ดจุดสี่ เท่ากับ เอาคำตอบที่ได้นะคะ ชักลงมาเลย ทีนี้ก่อนที่จะเติมจุดนักเรียนดูนะคะ จุดกี่ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งกับ หนึ่ง ตำแหน่ง เป็น สาม ตำแหน่งนะคะ เราก็เลยเติมจุดตรงนี้นะคะ คำตอบก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่สามสี่ ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ วิธีทำ นักเรียนก็เอา เอาสี่คูณสี่เลยค่ะ สี่ สี่ สิบหกค่ะ ใส่หกทดหนึ่งนะคะ สี่ สาม สิบสอง เป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่งค่ะ สี่ เก้า สามสิบหก เป็น สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเอาหกคูณต่อนะคะ อย่าลืมเติมศูนย์ก่อนทุกครั้งค่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หก สาม สิบแปด เป็นยี่สิบค่ะ ใส่ศูนย์ ทดสอง หก เก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกค่ะ แล้วเอาสองบรรทัดนี้นะคะ มาบวกกันค่ะ จะได้เท่ากับหกบวกศูนย์ได้หกค่ะ สามบวกสี่ได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดค่ะ สามบวกหกได้เก้าค่ะ และห้าชักลงมาค่ะ ดังนั้น เอาโจทย์ตัวนี้นะคะลงมา หกจุดสี่ คูณ เก้าจุดสามสี่ นะคะ เสร็จแล้วเอาคำตอบตัวนี้ลงมาค่ะ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด หก นะคะ เติมจุดค่ะ โดยดูที่โจทย์นะคะ หนึ่งตำแหน่งกับสองตำแหน่งเป็นสามตำแหน่งค่ะ ทีนี้คำตอบก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด เจ็ดห้า ค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ